คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับนะมา Emperor Forward นะท่านผู้ชมนะที่โปรดปรานของจักรพรรดิมาดูกันหน่อยครับท่านผู้ชม นะ วันนี้ทุน 5,800 นะมา ไหลกันไปหน่อย เทอร์โบไป ขอ scatter กับเจ้าหญิงจักรพรรดิจักรพรรดินี้ จักรพรรดินี้ โอ้โหเกมนี้แม่งเหมือนเนโกะเลยว่ะมา ไป ยังไม่ถึงเลยนะท่านผู้ชมครับนะปั่นแป๊บเดียวเข้าแล้ว ลุ้นกันหน่อย ได้ไร ยังดีได้มา250ครับสวย การันตีแล้วมั้งนะ การันตีแล้ว600ไม่ใช่600เดี๋ยวโห165แม่ตัวหนังสือมา ตัวหนังสือมาสวย165อุ้ย285เหรอตรงเพลายท่านผู้ชม เฮ้ยหูได้หนังสือ ตอนนี้ได้มา700แล้วท่านผู้ชมครับ ยังไงหนังสือมาไหม โอ้โหไม่ได้ครับนะได้มา150 บาทเล็ก5หมุนครับนะ เยี่ยถ้าเข้าแบบนี้ทุกไม้นะการันตีเลยเยี่ย1,000แน่นอน150 บาทอีกรอบนึงครับได้มา 1,000 แล้ววะ ยังไงตัวอักษรเถอะ ไม่ได้ครับไม้นี้ว่าว ไม้นี้ว่าวว่ะ ขอเป็นวายได้ไหมขอเป็นตัวจักรพรรดิได้ไหม นะ ได้มี150ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย285สุดท้ายครับนะจักรพรรดินี้เขียวเขียว โอ้ เสียดายแต่ไม่เป็นไรได้มา 1,435 กำไรอยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้กำไรบวกไปแล้ว20 บาทก็มาท่านผู้ชม เราปั่นไปก่อนนะ โอ้โห120 บาทสำหรับจักรพรรดิวายว่ะท่านผู้ชม แบบนี้ดิที่ไหลเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมครับนะ ถึงแม้จะปั่นไปแล้ว30 บาทแต่อย่างน้อยได้คืนมานะ ได้เศษมาว่ะ โอ้ไม่น่าเกลียดมาก โอ้ โห scatter แล้วว่ะเฮียขาดหนึ่งเท่านั้น นะ ได้มาทีละ30 30ว่ะตอนนี้ 6,300 แล้วท่านผู้ชมครับ 6,300 แล้วว่ะ จักรพรรดิแล้วว่ะเฮีย แม่นาง โอ้โหแม่นางเราแม่ลองปั่นธรรมดาดู ไปที่ bet 48 บาทแล้วท่านผู้ชมครับ กับ 50 รอบไป คุยกันหน่อย ต้องเล่นตัวแพงๆหน่อยท่านผู้ชมครับนะ ต้องได้ตัวแพงบ้างแหละรอบเนี้ย112 บาทว่ะ120 บาทอุ้ยไหลดีไหลดีไหลดีไหลไป240นี่จักรพรรดิครับท่านผู้ชม สมมุติถ้าได้เต็ม5 ลิตรนะท่านผู้ชมครับนะแน่นอนแตก แตกแน่นอน จาก 5,800 เลยเหลือ 5,300 แล้วท่านผู้ชมครับนะเฮียจักรพรรดินี้แม่งก็แดกเหมือนกันนะเนี่ย232ไปครับเหลืออีก16หมุน เฮีย bet 48แทบจะไม่ได้เลย แทบจะไม่ได้เลย scatter เราขาด1ว่ะเฮียเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้นาง ดูดไวจัด ไป bet 60คืนแน่นอนครับท่านผู้ชมครับมีคืนแน่นอน ถ้าไม่คืนเราก็เสีย เรียบร้อยเฮีย480เองโอ้อุตส่าห์ได้ตัวแพง3 scatter มาแล้ว ขอดูหน่อยเธอ bet 60ครับนะ10หมุน bet 60 emperor's Favour มา หมายแรกจักรพรรดิมาแล้ว โอ้โห 1,000 บาทมาแล้วครับหมายแรกท่านผู้ชม เฮ้ยตัวอักษรตัวอักษรตัวอักษร โอ้โหได้เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินแทนว่ะ เฮ้ยต้องตัวอักษรนะรอบเนี้ย อย่างน้อยได้อยู่300ครับนะดีกว่าไม่ได้ ไป หญิงน้อยมา800ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วล่ะรอบเนี้ย เฮ้ย ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้ ขอเป็น Y ได้ไหมโอ้โห Y ก็ยังไม่ได้นะ Y ผัดไปก่อนว่ะ300เอาไปก่อนแล้วกันแล้วขึ้น 7,000 ได้นี่แจ่มครับนะกำไร 2,000 นะท่านผู้ชม โอ้โหแตกไม้นี้แตก ไม้นี้แตก ยังไงครับ จักรพรรดิ โอ้โหอย่างน้อยได้มาอีก 1,000 สวย จักรพรรดิ โอ้ไม้สุดท้ายลุ้นกันนะจะขึ้น 8,000 หรือเปล่าท่านผู้ชม600ว่ะ ได้มา 4,000 ว่ะท่านผู้ชมครับ โอ้พอครับท่านผู้ชมเยี่ย กำไร 3,000 โอเคกำไร 3,000 นะสำหรับจักรพรรดิที่โปรดปรานของจักรพรรดินะท่านผู้ชมเกมนี้เลยโอ้ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะเกมนี้เราได้กำไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้า scatter เป็น2รอบว่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะคลิปหน้าเจอกันนะท่านผู้ชมครับนะแต่คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วกันบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับนะแล้วเจอกันครับ